สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอบงไงจะใครละเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม Mini World EP 2 นั่นเองนะครับ แต่ EP 2 คุณเต็มบอกว่าคุณเต็มจะมา คุณเต็มก็ยังไม่ได้มา เพราะว่าเขาก็ยังไม่ว่างเช่นเดิมนะครับ เขาบอกว่าใน EP 3 เขาจะมานะครับ งั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงมากมาย เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยครับ นี่นะครับผมก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เลือดคือน้อยมาก ผมจะกินเชอร์รี่ก่อนนะครับ เชอร์รี่ โอ้ไม่ใช่ กินเลย เราไม่ต้องเสียดายเชอร์รี่นะครับ เพราะว่าเชอร์รี่เนี่ย เราหาได้ เรานึกว่า monster เห็นโคมไฟเป็น monster จะบ้า เพราะว่าเราสามารถหาเชอร์รี่ได้ แบบมากมายก่ายกองเลยครับ อย่างแรกขุดบ้านออก ไม่ใช่ เอาประตูตรงนี้ออกก่อนนะครับ โอ้โหพ่อ โอ้โห มาแล้ว ไม่ใช่3ตัว โอ้โห 6ตัวนับได้ เดี๋ยวขอตัวตัดไม้สักครู่นะ ขวานพัง โอ้ย ไม่เป็นไรแล้วครับ ได้แบบฉันๆครับได้เลย ขุด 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 โอ้ เจ้ามา อยู่ดีมา อยู่ดีก็มากัด อุ๊ย ลืมไปห้ามอยู่ใกล้ แต่เขามาอยู่ใกล้เองเนาะ นี่นะครับ แล้วก็ได้ผลไม้ไวท์พอพลานะครับ อันนี้คือเอาไปปลูกได้นะ เอ๊ะ อาจจะปลูกได้มั้งครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ไวท์พอพลานี่นะครับ สามารถ เพิ่มเลือดของเราได้ 10 นะคะ เหมือนเชอร์รี่เลยนะครับ ขอแวะตัดไม้ต่อสักครู่นะครับ ใกล้มืดแล้วเนาะ ถ้าเป็นไปได้ EP นี้เดี๋ยวเราจะทำเตียงนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำเตียงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะทำเตียงนะครับ ถ้าเป็นไปได้ โอ้โห กวาง คุณกวางขอผสม อุ๊ย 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 ทำไมอยู่ดีล้ม แต่เนี่ยไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้อง นี่เลยนะครับ บ้านเรา ติดไฟก่อน นี่นะครับ มีอะไรที่สามารถฮีลเลือดได้บ้าง ไว้พอพากับเชอร์รี่หรอ เราไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่านี่หาได้ง่ายมากนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าทำเตียงยังไง เราสามารถทำถุงนอนที่เรียบง่ายกับเตียง โอ๊ย กลายเป็นเตียง อุ๊ย แต่เราสามารถคราฟเตียงขนสัตว์ได้แล้วเหรอ เราเอาก่อนก็ได้ เตียงขนสัตว์ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมจะ วางปุ๊บแล้วก็ไปขุดแร่ต่อเลยนะครับ จุดประสงค์ของคลิปนี้คือเราจะไปขุดแร่ให้ได้ครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำบันไดเหมืองกันในตอนเช้านะครับ ตอนนี้เราจะหลับก่อน ติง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  โอเคเช้าแล้วเราจะทำบันไดเหมือง บันไดหิน บันไดหินเรามีวัสดุหินใช่ไหม วัสดุหิน บันได เอาบันได ถ้าบันไดไม้มันจะดู สวยงาม ถ้าบันไดหินมันจะดู เอาบันไดหินดีกว่า รู้สึกว่าประหยัดกว่าเนาะ โอ้โห ได้แค่16เนาะ หน้าบ้านเลย เดี๋ยวเราสามารถคราฟวัสดุ หิน โอ้โห208ไม่เอา เอาแค่นี้พอ แล้วก็ บันได64อัน โอเคนะครับ เราจะมา ก่อสร้างเลย นะครับ รู้สึกว่า โอ้ ดูเหมือนว่ามันจะติดแล้วก็ค้างเนาะ แบบค้าง โอ้โอ้โอ้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะขุดก่อนเนาะ ขุด ปึ๊บ โอเคนะครับ เราจะขุดต่อให้โล่งเลยนะคะ เพราะว่าตอนลงเนี่ยเราจะได้ สะดวกสบาย นะครับ ขอแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับของในตัวเต็มแล้วนะครับ ผมก็จะ ไปเก็บของด้านบนก่อนนะครับ ขออภัยในความกระตุกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ บันไดถ้ำหน้าปกหน้าปกหน้าปกทำหน้าปกเนาะ โอ้ย ผิดด้าน มาด้านนี้ โอ้ย กล้อง นี่เลยนะคะหน้าปกหน้าปก หน้าปก โอ้ยหน้าปก ทำยากจริงๆ หน้าปก แชะ โอเค ได้แล้ว บันทึกภาพ โอเคนะครับ เราทำเสร็จแล้วนะครับ นี่บันได การขึ้นการลงนี่ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่เลยว้าวมาก แบบวิ่งขึ้นวิ่งลงได้เลยนะครับ ส่วนบ้านผมเข้าไม่ได้ ผมก็ต้องขุดตรงนี้หนึ่งอันแค่นั้น ตามมาถึงนี่เลย นี่เลยนะครับ ตกแต่งบ้านสักนิดหนึ่ง นี่เลยนะครับ มีกระจกไหมกระจก กระจก ต้องซับ เอ้ย ต้องคราฟทรายควอตซ์ใช่ไหม ทรายควอตซ์ นี่ไงทรายเหลือง ต้องเอาทรายเหลืองมา โอเค ทรายควอตซ์ เอาทรายควอตซ์ดีกว่า โอเค เก็บของในตัวก่อนจะเต็มอีกแล้ว วัตถุดิบไม้ โอเค นี่เลยนะครับ วัด ไม่ใช่สิทรายควอตโอเคทรายควอต แล้วเราก็ ครับ เออไม่ใช่ เราต้อง เอาไปเผาใช่ไหม มันถึงจะได้กระจก เชื้อเพลิง ไม่อยากใช้นี้เลยอ่ะ ส่วนเรามีไม้เยอะอยู่ใช่ไหม เอาไม้มา21อัน โอเค โอ้ย เผาเร็วนะทราย ไฟที่ไหนดับเนี่ย โอ้ย นี่เลย เราจะตกแต่งบ้านด้วยกระจก แล้วก็มีอีกอันนึง อีกอันนึง แล้วก็เปลี่ยนเชื้อเพลิงเลย โอเค เราได้เชื้อเพลิงในตัวแล้ว เราก็เอาไปเก็บ โอเค แล้วก็แปะกระจก ข้าม โอเค ทุกคนดู ว้าว แล้วเราเหลือกระจก3ใช่ไหม แล้วก็ในนี้อีก เพราะฉะนั้นเราจะ นอนก่อน นอนก่อน โอเค แล้วก็ขวาน กระจกอยู่นี่ ขุดเลย ถามว่าขุดทำไม ไม่รู้ ปึ๊บ โอเค ขุด แล้วก็เอากระจกมาใส่ได้ปะ น่าจะได้แหละ แต่เราอาจจะเหลือพื้นที่ที่ไม่ได้ใส่กระจกนะ เพราะว่าเพื่อความหมอดไหม ขยายบ้าน อันนี้คือขยายบ้านเนาะ ขยายบ้าน นี่เลย ปึ๊บ โอ้ย ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน ต้องติดตรงไหนนะ นี่เลยเราจะมาทำเป็นแบบ นี่เลยนะคะ เราจะขยายไปกระจกหมดเลย แล้วเราจะขยายบ้าน เพราะบ้านเราเล็กมาก ถ้าเราทุบกล่องตอนนี้มันไม่พอแน่ กระจก โอ้ กระจกเราเยอะมาก ปึ๊บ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  อันนี้ใส่ยัง ใส่แล้วมั้ง ใช่ไหม มองไม่เห็นอีก แล้วทุบกระจกมันก็น่าจะไม่ได้กลับมา โอเค ได้แล้ว ไม่รู้ว่าถ้าเราทุบกล่องมันของมันจะอันนี้หรือเปล่า เตียง เอาเตียงมาก่อน แล้วก็เอาเตียงใส่ ย้ายแบบนี้ดีกว่า นะครับ แล้วตรงที่มันเว้นว่างเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอากระจกอุด ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ โอเค เราไม่รู้ว่าถ้าเราทุบกล่องตอนนี้มันจะ โอ้โห ว่าแล้วว่ากล่องมันต้องเป็นอย่างนี้ ที่เราคือเอากล่องแปะไว้ก่อน แล้วก็เอาของใส่ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์ใส่ก่อน เมล็ดพันธุ์จะสำคัญใน EP หน้านะครับ นี่เลยนะครับ บันไดที่เราไม่ได้ใช้แล้ว โอเค นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในพาคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ